พี่จะไปรับผ้าเช็ดหน้าแบบนี้มาฟรีๆไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พี่ต้องเอาตังค์ไปให้เขาด้วยบาท2 บาทก็ยังดีถือเป็นการแก้เคล็ด
พัน
หืม
นี่เว้ย
อะไร
ได้ผ้าเช็ดหน้ามาของฟรีพี่จุ๋มเดินผ่าน
ผ้าเช็ดหน้า ไหนเล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยสิไปได้ผ้าเช็ดหน้ามายังไง
ทำไม ก็ฉันน่ะเดินกลับออกมาเนี่ยกลับมาจากทำงานเขาก็นั่งทำกันอยู่
เออ
ก็เลยแบบตอนแรกจะอุดหนุนเขาแหละแต่พี่จุ๋มเอาไปเหอะเอาไปเหอะเนี่ยแล้วก็ปักดูดิ สวยปะล่ะเคยเจอผ้าเช็ดหน้าผืนใหญ่ๆมั้ยมันไม่เจอแล้วนะเว้ย
พี่จะไปรับผ้าเช็ดหน้าแบบนี้มาฟรีๆไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พี่ต้องเอาตังค์ไปให้เขาด้วยบาท2 บาทก็ยังดีถือเป็นการแก้เคล็ด
ฉันไม่รู้อ่ะก็ถือว่าฉันไม่ผิด
ก็พี่รู้
ก็เขาให้อ่ะ
ก็รู้แล้วยังไงหนูบอกไปเลย
เขาให้ของขวัญแล้วต้องให้เงินเขาทำไมอ่ะก็ของขวัญ
พี่ไปเลยเอาเงินไปให้เขาเลยบาท2 บาทเลยกี่บาทก็ได้ไปตอนนี้เลยไป
ไม่ไปแล้วขี้เกียจเดินตั้งไกลจากปากซอยด้วยเลยนะ
พี่รู้ไหมว่าการที่แบบไปรับผ้าเช็ดหน้าเขามาฟรีๆอย่างเงี้ยโบราณเขาถือนะพี่ว่าจะทำให้เกิดการสูญเสีย
แบบ
เสียเงินเสียทองเสียคนรักบางทีถึงขนาดที่เสียชีวิตเลยนะ
โอ้ย
ไม่กลัวหรอ
เชื่ออะไรไร้สาระยังไม่มีอะไรเลยจะบ้าเปล่าเนี่ยแค่ผ้าเช็ดหน้าก็เอาไว้เช็ดหน้า
อ่ะ หนูก็แค่เตือนหนูก็ทำได้แค่เตือนเท่านั้นแหละแต่พี่ไม่เชื่อก็แล้วแต่พี่ก็แล้วกัน
โบราณถือปล่อยโบราณก็ถือไปฉันคนรุ่นใหม่ฉันไม่ถือแล้วหนัก
อ่ะแล้วแต่พี่
ไร้สาระเนาะ
เชิญจ้ะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ อะไรนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวรีบไปค่ะค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ อะไรวะ
ผลก่อน
มึงขับรถยังไงของมึงวะเนี่ย
พี่เมย์เป็นอะไร
ใกล้ฝนดิแก
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ฉันน่ะใช้มันไปซื้อของให้เอาของไปให้พ่อกับแม่
แล้ว
แล้วมันขับรถยังไงอ่ะ ชนท้ายรถ10
ทำไม
ล้อมันตายเลยแก
ฝนน่ะเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรนะพี่
แกดูดิอะไรวะ
ทำใจดีๆไว้ทำใจดีๆไว้ก่อน
แก
ไม่เป็นไรนะพี่มันคงหมดเวรหมดกรรมกันไปแล้วแหละ นะ ชาตินี้นะมันหมดเวรหมดกรรมไปแล้วถือว่ามันทำเวรทำกรรมมาเท่านี้บุญมันมีเท่านี้นะ
เออฉันน่ะ
ทำใจดีๆไว้
ไม่น่าไม่เชื่อแกเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
แก
นะ
ผ้าเช็ดหน้า
อืม
มันเกี่ยวกับผ้าเช็ดหน้าปะวะเนี่ยฉันไม่เชื่อแกอะแล้วมันก็ซับน้ำตาฉันจริงๆอ่ะ
เออไม่เป็นไรเรื่องโบราณมันก็คือเรื่องของโบราณเนาะตอนนี้ก็
แล้วความผิดของฉันเองใช่ไหม
ไม่พี่อย่าไปโทษตัวเองเลยนะ ไม่ต้องโทษตัวเอง
ทำไงเนี่ยจะทำยังไงอ่ะ
ไปไปเดี๋ยวเราไปจัดการธุระนู่นนี่อะไรให้เสร็จเนาะเดี๋ยวหนูอยู่กับพี่ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้อง